สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงนี้ครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่ 8 9 10 นะครับ 3 วันเท่านั้น แต่จะลดให้2เขาเรียกว่า2ต่อนะครับ ไม่ใช่ 2 เท่านะ 2 ต่อ หมายถึงว่าลดเท่ากับเดือนที่แล้วบวก 49 บาทนะครับ ลดให้อีก 49 บาทเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะลดพอสมควรเลยครับ100กว่าบาทเลย100ประมาณ ลดประมาณ149 150โดยประมาณนะครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ พื้นวาสนากำเนิดดาวเกษตรในพื้นดวงชะตานะครับ ซึ่งจะหมายถึงดาวเข้มแข็งนะดาวเกษตรเนี่ยนะครับเพราะเกษตรหมายถึงความเป็นปึกแผ่นนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยจุดกำเนิดนะครับตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงตะวันใช่ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งมีดาวเกษตรคือดาวอาทิตย์ จำไว้ว่าคลิปนี้จะพูดแค่ดาวเกษตรนะครับดาวเกษตรหมายถึงอาทิตย์เป็นเกษตรราศีสิงห์ดาวศุกร์เป็นดาวพุธเป็นเกษตรราศีกัน ดาวศุกร์เป็นเกษตรราศีตุลดาวอังคารเป็นเกษตรราศีพิจิก จนไปถึง 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ก็คือปัตตนิเนาะโอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ ไม่ใช่สิ1 2 3 4 5 6แค่เรือนอริ เพราะว่าปัตตนิจะเป็นเรือนที่7นับไปถึงวินาศคือ6กับ6นะครับเป็น12เนาะโอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์นะครับ เป็นเกษตรในราศีสิงห์บ้างตามจริงอ่ะมัน เหมือนคล้ายๆดาวเกษตรหมายถึงดาวที่หมายถึงราศีอย่างนั้นเลยครับเช่น ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในราศีสิงห์มันก็หมายถึงความร้อนอยู่แล้วนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟอยู่กลางธาตุโอ้มันร้อนมากนะครับ มันหมายถึงว่า ไฟที่มันเสถียรนะครับนะครับ ไฟที่มันเสถียรไฟที่มันเสถียรแปลว่าไฟที่ลุก โชติช่วง ไฟที่ลุก อย่างเช่นไฟไหม้ป่านะครับ มันก็คือไฟที่มันลามลุกลามแต่ว่ามันดับไม่ได้เลยนะครับ เพราะไฟกลางธาตุดับไม่ได้นะนะครับ แต่ว่าธาตุไฟต้องเข้าใจก่อนว่าธาตุตรงเนี้ยธาตุทางฮวงจุ้ยบอกว่าคือถ้าเราเรียนฮวงจุ้ยเราก็จะแบบรับท่านว่า ล้ำลึกกว่าเดิมนะครับ เช่น ดาวอาทิตย์ในทางฮวงจุ้ยบอกว่ามันจะพุ่งขึ้นนะครับหมายถึงสัญลักษณ์คือลูกศรพุ่งขึ้น มันหมายถึงว่าเขาอยู่ คือไฟจะเกิดจากพื้นราบแล้วไหม้ขึ้นสู่ข้างบนถูกไหมครับเหมือนควันเหมือนกันนะครับเขายกตัวอย่างเหมือนควันไฟที่ลอยพุ่งขึ้นมานะครับ ดังนั้นเขาจะบอกว่าเวลาไฟไหม้ตึกเนี่ยให้ก้มนะครับ ให้คลานไปเอาอย่าเดิน เพราะถ้าเดินเนี่ย จะสำลักควันตายเข้าใจไหมครับเขาให้เพราะไฟอ่ะมันจะ ควันมันจะพุ่งขึ้นข้างบนก่อน แล้วมันก็ไหลออกไปถูกไหมครับ มันจะยัง ยกเว้นที่ตรงนั้นน่ะจะแบบว่ามันเป็นพื้นที่ตันนะครับดังนั้นเนี่ยควันก็จะแบบฟุ้งกระจายไปทั้งหมดเลยพื้นที่ดังนั้นต่อให้ก้มต่ำเท่าไหร่ก็ไม่มีผลแล้วตอนนั้นนะก็คือสำลักควันแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องมีทางระบายถูกไหมครับเพราะตึกมีหลายชั้นดังนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ก้มต่ำอะไรประมาณนี้เข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ย ธาตุไฟตรงนี้มันหมายถึงความมีอีโก้ ความมีตัวตนนะครับคือคนราศีสิงห์เนี่ยต้องเข้าใจว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์ดวงเดียว ในกาแล็กซี่ของเราถูกไหมครับอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงดาวที่โคจรรอบตัวเองหมายถึงหมุนปกติ แต่จะไม่โคจรรอบใครเพราะว่าอาทิตย์คือผู้นำถูกไหมครับเพราะว่าดาวฤกษ์มันจะต้องหมุนรอบตัวเองเท่านั้นจะไม่หมุนรอบใครนะครับ ก็คือหมุนวนหมายถึงว่าหมุนไปตามจักรวาลก็คือเป็นแกนกลางเข้าใจไหมครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของฟิสิกส์เรื่องอะไรแต่ผมไม่เคยเรียนหรอกพูดง่าย ถ้าตรงนี้มันหมุน ตรงกลางจะหมุนนิดเดียวเข้าใจไหมครับหมุนรอบนิดเดียวแต่ไม่ต้องโคจรหลุดออกมานะครับแต่ว่าดาวเคราะห์อื่นๆเนี่ยเขาหลุดออกมาใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยอาทิตย์คือแกนกลางเนาะแกนกลางจักรวาลเนี่ยนะครับดังนั้นดาวดวงอื่นจะเคลื่อนที่เขาเรียกว่าดาวเคราะห์ดาวเคราะห์คือการโคจรนะครับเขาเรียกว่าดาวพเนจรแต่ว่าดาวฤกษ์อะคืออยู่นิ่งแต่ก็หมุนรอบตัวเองนะครับประมาณนี้เพราะมันต้องหมุนเพื่อจะส่งแรงแกนหมุนไปเรื่อยๆด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยดาวฤกษ์ก็ต้องหมุนรอบตัวเองด้วยนะแต่แค่ไม่หมุนรอบใครเนาะดังนั้นคนราศีสิงห์จึงไม่หมุนรอบใครไงครับแปลว่าคนราศีสิงห์จะเป็นผู้นำอย่างเดียวไม่เอา ไม่เป็นลูกน้องใครจะไม่ทำตามใครจะไม่รับคำสั่งใครอะไรแบบนี้ครับคนคือเราต้องเป็นคนออกคำสั่งเท่านั้นจะไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาใครเนี่ยคือคำว่าอาทิตย์มันเด่นมากนะครับ ทีนี้ เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันเสียเวลามากต่อไปดาวพุธดาวพุธเป็นเกษตรในราศีกันหมายถึงมีอำนาจในการจัดการหมายความว่าดาวพุธหมายถึงการวางแผนนะครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงการทำบัญชีทำรายรับรายจ่ายอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย วิธีการก็คือใครที่มีดาวพุธเป็นเกษตรอยู่ในราศีกันเนี่ยได้ตำแหน่งทั้งเกษตรและอุดเลยแต่ว่าคุณมีอำนาจในเรื่องของการเงิน มีอำนาจมากจนไปทำการเงินให้กับผู้อื่นก็หมายถึงนักทำบัญชีถูกไหมครับคนเหล่านี้ไปทำนักการบัญชี เป็นเขาเรียกว่า เป็นนักข่าว นะครับ คือพูดอะไรคนก็เชื่อเข้าใจไหมครับดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้เพราะมันเป็นอุดด้วยไงดังนั้นเนี่ยหมายถึงมีคำพูดที่มั่นคงก็คือนักอ่านข่าวทั้งหลายนะครับเขาเรียกว่าผู้ประกาศข่าวตามช่องต่างๆเนี่ยก็คือดาวพุธเป็นเกษตรตรงนี้ทำได้นะครับทำแล้วได้ตังค์ไงเพราะว่ามันเป็นอาชีพจำไว้ว่ากระดุมพระคืออาชีพ ถามว่าเอ้าไม่ดูกรรมะเหรอคนอื่นเขาบอกให้ดูกรรมะนะเข้าใจกรรมะบางทีกรรมะไม่สวยอย่างเช่นดาวศุกร์ไปตกประในเรือนสุภะหรือดาวศุกร์อย่างนี้ศุกร์เป็น ราชาโชคเทวีโชคขออภัยดาวศุกร์เป็นเทวีโชคในเรือนอริ เห็นไหมตกอริแล้วไม่ดีถูกไหมครับแต่ถ้าดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนการเงินก็ทำตามการเงินสิเพราะทำแล้วมันได้ไงเข้าใจอย่างนะครับยกเว้นใครการเงินดาวพุธเนี่ยตกอริแปลว่าโอเคไม่ต้องทำไปทำดาวศุกร์แทนเข้าใจได้ยังนะครับตามจริงอ่ะ ผมจะบอกเลยนะ ทำอาชีพอะไรก็ได้ในดวงชะตาถ้าดาวไหนเด่นทำเลยอย่างผมอะ ดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเกษตรอย่างนี้เลยแต่ผมไม่ได้ลัคนาสิงห์เท่านั้นเองถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยดาวพุธเป็นเกษตรผมจึงทำอาชีพที่พูดเห็นไหมครับไม่เห็นหน้าแต่ใช้คำพูดอย่างเดียวนี่แหละครับก็ได้เงินไงเห็นหรือยังนะครับดังนั้นเนี่ยเราจับดาวที่เข้มแข็งทำเลยก็ได้แต่เราแค่ว่าเราอยากทำหรือเปล่าแค่นั้นเองเข้าใจไหมครับดาวไหนเด่นทำตามดาวนั้นเลยไม่จำเป็นต้องไปกัมมะกัมเมะเนี่ยนะครับไม่จำเป็นนะครับ โอเคแต่เวลาดูให้ดูที่กัมมะดาวจรน่ะดูที่กัมมะว่า ปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าอะไรแบบนี้เข้าใจไหม แล้วก็ดูดาวประกอบด้วยว่าดาวไหนเด่นเราทำตามดาวนั้นนะให้ดูดาวนั้นด้วยถ้าดาวนั้นตกอริมรณวินาศแปลว่า มันเสื่อมลงแปลว่า มันอาจจะแบบ มีปัญหาเข้ามาแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าเลิกนะอะไรประมาณนี้ครับต่อไป ดาวศุกร์เป็นเกษตรในเรือนสาชาเนี่ยแปลว่า มีแต่เพื่อนรักนะครับเพื่อนรักให้เอ็นดู เราก็รักคนอื่นด้วยหมายความว่า คนคนนี้เป็นคนที่ friendly มากนะครับเป็นคนที่คบได้ทุกคนให้ความสำคัญกับทุกคน มีความรักให้กับทุกคนเนาะ จำไว้ว่าต้องไปดูพื้นดวงด้วยนะครับไม่ใช่ว่า อันนี้หมายถึงว่าพื้นดวงอยู่แล้วโอเคหมายถึงพื้นดวงอยู่แล้วเราเป็นเกษตรแบบนี้นะครับใครที่ตรงกับที่ผมพูดก็ถือว่าโชคดีเหมือนกับการได้รับการพยากรณ์ฟรีนะครับ โดย ฟรีๆไปเลยเนาะโอเคแต่ใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเพราะว่าเรากำลังพูดถึงดาวเกษตร ในเมื่อคุณไม่ได้เกษตรก็เลยไม่ได้ตรงตามนี้โอเคนะ ทีนี้ พันธุเนี่ยนะครับมันหมายถึงหลักทรัพย์และครอบครัวก็หมายถึงว่าอังคารเป็นเกษตรแปลว่า ครอบครัวหลักทรัพย์ดีนะ แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า อังคารคือการ movement คือการ action แปลว่าการไม่อยู่นิ่งและหมายถึงถ้าแปลภาษาไทยแปลว่าการกระทำ ถ้าคุณไม่ทำความมั่นคงไม่เกิดเข้าใจไหมครับราศีสิงห์เนี่ยจำไว้ มันได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์จะได้ง่ายแต่ถ้าดาวบาปเคราะห์จะได้ยาก กับเรือนสุภะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่อันนี้เอาพันธุก่อนพันธุคือความมั่นคงความมั่นคงของคนราศีสิงห์เนี่ยยากเพราะต้องใช้ความพยายามพูดง่าย อังคารคือความพยายามนะครับแต่อังคารเป็นเกษตรยังไงก็ความพยายามอยู่แล้วแต่หมายความว่าอธิบายให้ฟังนะครับคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วถ้าอังคารเป็นเกษตรในเรือนพันธุเนี่ยแต่มันต้องใช้เวลาครับมันต้องใช้คือมันเหนื่อยนะมันไม่ได้ง่ายนะถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์จะได้ง่ายคือ มีผู้ใหญ่เมตตาแต่อันนี้ไม่ใช่ ต้องลงมือทำเท่านั้นนะครับและอย่างหนึ่งคืออาทิตย์อังคารไม่ถูกกันดังนั้นเนี่ย มันเลยต้องใช้ความพยายามสูงบางทีก็ไม่ถูกกับครอบครัวก็มีนะครับแต่ถ้าดาวอังคารเป็นเกษตรเนี่ยครอบครัวเนี่ย ช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะครับดันนะครับประมาณนี้ต่อไป ราศีธนูเป็นดาวพฤหัสภพปุตตะปุตตะว่าบุตรบริวาร แล้วก็หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันพึงใจ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงถ้าเป็นเกษตรแปลว่าชาตินี้มีแต่ความสุขนะครับจึงอยู่ว่าอาจจะมีความทุกข์บ้างแต่มีความสุขมากกว่านะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่เนาะอีกอย่างหนึ่งคือได้ตำแหน่งเกษตรคือเข้มแข็งนะครับ เข้มแข็งด้านของความรักความสัมพันธ์ความ ไม่ใช่ความรักได้นะแต่ไม่ใช่ความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์ต้องดูปัตตนิเนาะแต่ว่าความรักหมายถึงว่า ความรักความชอบเราอยากเรียนอะไร เราก็ได้เรียนอันนั้นแปลว่ามันสำเร็จถูกไหมครับ ถ้าปุตตะดีอ่ะมันจะสมหวังไปหมดนะพูดง่ายนะครับอยากได้เรียนอะไรก็เรียนอยากทำงานอะไรก็ได้ทำนะครับ อยากรวยก็รวยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพราะปุตตะแปลว่าความเสี่ยงและการลงทุนด้วยพวกหวยเลยเบอร์ครับใครที่ชอบเล่นหวยเลยเบอร์เนี่ยต้องดูที่ภพปุตตะด้วยว่าพฤหัสเด่นไหมถ้าพฤหัสเด่นเล่นไปเถอะ แต่อย่าระวังดูคู่ศัตรูด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนที่ดีอย่างเดียวแต่ต้องดูว่ากลุ่มเล็งดาวคู่ศัตรูไหมนะครับถ้าไม่ก็แปลว่าลงทุนไปเถอะได้นะครับแต่ถ้าปุตตะไม่สวยดาวพฤหัสบดีไม่สวยอย่างเช่นอาจตกอริเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้แปลว่าคนนั้นไม่มีโชคเข้าใจไหมครับเพราะว่าการลงทุนมันไม่ได้ไงนะครับแล้วมันจะถูกได้ไงคุณจะสมมติว่าถ้าลาภะถูกเนี่ยลาภะดีเป็นเกษตรอย่างเงี้ย แปลว่าคุณจะได้แบบคนอื่นเขายื่นให้แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องลงทุนแล้วได้นะครับหวยเรือเบอร์ไม่เกี่ยวนะครับหวยเรือเบอร์คือต้องซื้อแล้วมันถึงได้แต่ถ้าสมมุติว่า ลาภะดีแต่ปุตตะไม่ได้ก็แปลว่าลงทุนไม่ได้แต่ว่าคุณจะได้อะไรฟลุกๆแบบไม่ต้องเสียตังค์เข้าใจไหมครับอะไรเสียตังค์ไม่เกี่ยวโอเคนะครับ เพราะปุตตะเพราะลาภะเนี่ยมันได้ง่ายเลยมันไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่ต้องอะไรเลยนะครับถ้าสมมติว่าปุตตะเสียนะถ้าปุตตะดีลาภะดีแปลว่าต้องลงทุนก่อนแล้วถึงจะได้นะครับต่อไปดาวเสาร์เป็นอริแปลว่าคนราศีสิงห์เนี่ยอยู่ข้างบน คือธาตุไฟแปลว่าความทะเยอทะยานดังนั้นคนราศีสิงห์จะชอบอยู่ข้างบนแปลว่าทะเยอทะยานขึ้นไปข้างบนอยู่ตำแหน่งสูงสุดแต่อยู่ข้างบนมันหนาวไหมครับ ตกลงมาก็เจ็บเนาะเจ็บหนักยิ่งกว่าคนอื่นอีกเพราะว่ายิ่งสูงยิ่งเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนดารานั่นแหละยิ่งดังก็ยิ่งฉาวฉาวมากเท่าไหร่ก็เหมือนตกต่ำลงมากเท่านั้นอย่างนั้นแหละครับดังนั้นดาวเสาร์เป็นอริแปลว่ามันหนักมันทุกข์มันใหญ่ ปัญหามันใหญ่ทุกข์เยอะทุกข์มากนะครับคนราศีสิงห์เนี่ยเพราะคุณเป็นผู้นำไง ถูกไหมครับถ้าคุณไม่ใช่ผู้นำคุณจะไม่ได้เจ็บขนาดนี้หรอกนะครับถ้าคุณเป็นผู้นำเมื่อไหร่คุณเจ็บหนักทันทีเพราะเมื่อมีปัญหาปัญหามันใหญ่ไงครับพอตกมาก็แอกเจ็บมากเลยถูกไหมครับอะไรประมาณนี้ ทีนี้ดาว คือแบบว่าต้องระวังนะมันแก้ต้องใช้ความพยายามสูงนะครับวิธีการแก้นะถ้าง่ายที่สุดจะแก้อริได้ง่ายที่สุดถ้าเป็นดาวเสาร์เป็นเกษตรแบบนี้แปลว่าคุณต้องปล่อยวางนะครับง่ายมากวิธีการปล่อยวางคือหมายว่าแต่มันยากนะแต่ถ้าปล่อยวางได้ปุ๊บโอ้โหมันโล่งเลยครับดาวเสาร์ทำอะไรคุณไม่ได้เลยทันทีในเมื่อคุณปล่อยวาง สมมติการปล่อยวางหมายความว่าบางทีปล่อยวางยากแต่ถ้าผู้ชายไปบวชแต่ว่าต้องไม่คิดถึงทางโลกนะครับคือทางบวชเป็นทางพระธรรมไปเลย2ปีครึ่งเนี่ยนะครับพอ2ปีครึ่งผ่านไปปุ๊บโอเค แต่ว่าถ้ามันอยู่ในดวงชะตามันก็คือต้องเป็นทางชีวิตครับแต่ว่าถ้าเจอปัญหาปุ๊บไปบวชสุดท้ายมันละทิ้งได้หมดก็ออกมาก็จบแล้วครับนี่คือข้อดีของผู้ชายแต่ผู้หญิงมันยากนิดนึงก็คือต้องไปบวชชีครับชีพราหมณ์อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ต้องไม่กลับไปที่นั่นนะจะต้องแบบตัดขาดจากตรงนั้นเพื่อให้ตัวเองสงบจิตสงบใจก่อน พอเป็นสักพักสมมติ1ปีเป็น1ปีแล้วเสร็จแล้วโอเค น่า จะจบแล้วความทุกข์มันไม่มีแล้วก็ค่อยออกไปสึกออกไปทุกอย่างก็จบเห็นไหมครับดาวเสาร์แปลว่าปล่อยวางนะยกตัวอย่างคือการบวชนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนต่อไปปัตตนิไปถึงวินาศเนาะอีก6ราศีครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ